ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายการบ้านนะคะ เครื่องคิดเลขออก 7 segment 4 หลัก แล้วก็คีย์บอร์ด4คูณ4ค่ะ เขียนด้วยภาษา C ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่มันจะคล้ายกับการบ้านครั้งที่แล้วอะค่ะ ค่ะ โดยเริ่มที่แบบ define no key นะคะ 0xff เป็นการ define no key 4คูณ4อันนี้จะเป็นของปุ่มกดค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นของ7 segment ค่ะ ค่ะ แล้วก็แบบโค้ดอันนี้ก็คือจะเป็นการทำแบบโค้ดของการบ้านข้อที่แล้วเลยค่ะ แล้วก็ขอเริ่มที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฟังก์ชันของเครื่องคิดเลขอะค่ะ โดยแสดงออกทาง 7 segment นะคะ ค่าสูงสุดที่ได้ก็จะเป็นค่า 9 9,999 นะคะ แล้วก็เป็นเลขอะค่ะที่ติดลบไม่ได้ แล้วก็หารได้แค่จำนวนเต็มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของเหมือนเครื่องคิดเลขเลยค่ะ โดยไล่ที่แบบตามปุ่มกดนะคะ โดยเป็น 1 2 3 เท่ากับ 4 5 6 0 7 8 9 บวก แล้วก็เคลียร์หารคูณแล้วก็ลบค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเครื่องคิดเลขที่แบบได้มานะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น 7 segment นะคะเซตให้ 7 segment นะคะ ออกที่พอร์ต F แล้วก็เป็น output ของ 7 segment ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแสดงผลออกทาง 7 segment ค่ะ อันนี้ก็จะให้พอร์ต K นะคะ เป็น output แล้วก็อันนี้ก็คือให้เลือกว่าอันไหนอะค่ะแสดงผล อันนี้ก็จะเป็นการแสดงผลต่างๆของ 7 segment ค่ะ โดยจะเหมือนกันบ้านกับการบ้านครั้งที่แล้วค่ะใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นtimer interrupt ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของ Setup เราจะเริ่มจาก void setup โดยที่เราจะให้ initial 7 segment initial common 7 segment digit 7 segment ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ initial 7 segment ทั้งหมด แล้วก็ต่อไปจะเป็น initial ตัว keyboard 4คูณ4แล้วก็ต่อไปเราจะทำการ initial timer interrupt ด้วย ในส่วนของ loop ตรงนี้จะเป็นส่วนของการคำนวณค่าก็คือการ operation โดยที่เราจะให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 แล้วก็ค่าที่ 2 เท่ากับ 0 แล้วก็กำหนดให้ state เป็นตัวแปร s แล้วก็การ operation ก็คือการคำนวณเท่ากับ c หลังจากนั้นเราจะใส่ y เราจะรับค่าจาก keypad 4คูณ4แล้วก็เราจะแบ่งกรณีเป็นกรณีบวก ลบ คูณ หาร หลังจากนั้นในส่วนของเคสเท่ากับตรงนี้ก็คือเป็นผลของการบวกลบคูณหาร ซึ่ง 4 บรรทัดตรงนี้จะเป็นวิธีการคำนวณ ก็เป็นพื้นฐานก็คือค่าถ้าเป็นการบวกเราก็จะเอาค่าแรกบวกกับค่าที่ 2 แล้วก็การลบก็คือเอาค่าแรกลบกับค่าที่ 2 การคูณก็จะเอาค่าแรกคูณค่าที่ 2 แล้วก็การหารก็จะเอาค่าแรกหารค่าที่ 2 แล้วก็ถ้าเกิดว่าผลที่มันออกมามากกว่า 9999 ก็คือมันไม่สามารถที่จะแสดงตัวเลขออกมาได้ เราก็จะให้มันแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็น 9999 ก็คือเป็นมันแสดงออกมาได้จำกัดได้เท่านี้ใน 7 segment 4 หลัก แต่ในกรณี else ก็คือกรณีนอกเหนือจากนี้ก็คือน้อยกว่า 9999 เนี่ย เราก็จะค่าที่ออกมาเนี่ย มันก็จะอยู่ภายใต้การคำนวณของสี่บรรทัดที่เราเขียนในกรณีนี้ หลังจากนั้น เราจะทำการเมื่อเราคำนวณค่าที่ได้ออกมาเสร็จอะเราจะทำการเคลียร์ค่าก่อนที่จะกลับไปคำนวณค่าใหม่ ในส่วนเคส C ตรงนี้จะเป็นการเคลียร์ค่า ในส่วนของ default ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดกรณีที่เราค่าที่เรากดไปอ่ะมันไม่ใช่การ operation แบบบวกลบคูณหาร เราก็จะใช้เงื่อนไขในส่วนของ default ในส่วนตรงนี้ โดยที่ในกรณี if state เท่ากับ s ในกรณี state แรก โดยที่เราจะให้ค่าแรกบวกกับ string ตรงนี้ แล้วก็เราจะทำการลบข้อมูลที่ไม่ต้องการออก แล้วก็เราทำการโชว์ค่า to int ตรงนี้ แล้วก็ กรณี else ก็คือกรณีนอกเหนือจากกรณีนี้ โดยที่จะเป็นส่วนของค่าที่ 2 บวก string แล้วก็ตรงนี้ก็จะลบค่าที่ไม่ต้องการออกเหมือนเดิม แล้วก็จะโชว์ค่าตรงนี้ ค่าที่ 2 to int ในส่วนของ Setup กับ Loop ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูผล แล้วก็ตัวอย่างของการกดเครื่องคิดเลขดู ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมากดเครื่องคิดเลขออก 7 segment 4 หลักนะครับ ส่วนโจทย์ก็จะคือ ที่คิดมาก็เป็น1บวก4เท่ากับ5 8ลบ5เท่ากับ3 4คูณ4เท่ากับ16 20หาร5เท่ากับ4แล้วก็4บวก2บวก5เท่ากับ11นะครับ กดอัปโหลด ก็000นะครับ อันนี้จะเรียงมา A B C D ก็บวกลบคูณหารเลยนะครับ ชาร์ปก็คือเท่ากับ ดอกจันก็คือกดเคลียร์ให้มันเป็น0000นะครับ เริ่มแรก1บวก4เท่ากับ5ก็ตรงตามที่คิดนะครับ ต่อไปจะเป็นการลบ8ลบ5เท่ากับ3ก็กดเคลียร์ให้เป็น0 0นะครับ8ลบ5เท่ากับ3ก็ได้ตรงตามนะครับ ต่อไปจะเป็นการคูณ4คูณ4เท่ากับ16 4คูณ4เท่ากับ16ก็ตรงตามที่ออกมานะครับ ต่อไปจะเป็นการหาร20หาร5เท่ากับ4นะครับ20หาร5เท่ากับ4นะครับ ต่อไป 4 บวก2บวก5เท่ากับ11นะครับ 4 บวก2เท่ากับ11ก็ได้ตรงตาม 5 ข้อที่กำหนดมานะครับ ขอบคุณครับ